แนะนำการจัดแผนเด็ดบุกก็ได้ รับก็ดีเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball เติมถูกเติมไวแบบ high speed เติมได้ 24 ชั่วโมง ใช้บริการได้ทั้ง iOS และ Android มีซื้อขาย ID eFootball ด้วย ครบเครื่องสุดในไทยแล้วจริงๆ และยังมีสินค้าบริการเกมอื่นๆอีกด้วย สนใจติดต่อไปที่เพจเจนันเกมมิ่งได้เลย เพจแท้คนติดตามเป็นแสน ลิงก์เพจเจนันเกมมิ่งอยู่ใต้คลิปแล้วเด้อ โดยวิธีการหาแผนนี้นะครับ ไปที่ทวีปยุโรปครับทวีปที่ 1 ครับ ลีกที่ 12 ครับลาลิก้าสเปนนะครับกดเข้าไป แล้วก็เลือกเป็นทีมที่ 4 ทีมนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็มา default ที่โค้ดของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ 3-3-3-1 นะครับผม มาดูกันเลยครับว่าแผนนี้ผมจัดนักเตะตำแหน่งไหนสไตล์ไหนอยู่ตรงไหนอย่างไรครับ มาเริ่มจากผู้รักษาประตูกันก่อนเลยครับอาริสันเบเกอร์นะครับผม เป็นผู้รักษาประตูที่ออกบอลดีนะครับ แล้วก็เซฟดีด้วยครับคนนี้3เซนเตอร์ครับเป็นโทมิยาสุนะครับ ทางซ้ายมาในสไตล์ Defensive Fullback นะครับผม ทางขวาเป็นโรนาอาราโคครับ Defensive Fullback เช่นเดียวกันครับ เซนเตอร์ตัวกลางครับเป็นเปาโลมาลดินี่นะครับผม ใช้สไตล์ The Destroyer นะครับ ตัดเกมดีมงดีครับผม กลางรับเป็นปาติกเวล่า The Destroyer นะครับผม คอยยืนปักหลักตัดเกมในแดนกลางครับ กลางฝั่งขวานะครับเป็นโยชัวคิมิสไตล์ Orchestrator นะครับ คอยรับบอลถ่ายเทบอลแล้วก็เติมเกมรุกได้ด้วยนะครับ เกมรับก็ดีครับผม กลางฝั่งซ้ายครับเป็น box to box อย่างสตีเฟนเจอราร์ดนะครับ วิ่งช่วยเกมรับเติมเกมรุกก็ดียิงไกลก็แม่นครับคนนี้ วิงแบ็กซ้ายเป็นดีมาโก้นะครับผม สไตล์ full back finisher ครับ เติมขึ้นไปเปิดเปิดก็แม่นครับตัวนี้แล้วก็เกมรับก็ลงมาช่วยได้ดีด้วยนะครับ วิงแบ็กขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ มาในสไตล์ cross specialist ตัวนี้สรรพคุณนี่ก็คือการ cross แม่นๆของเขานะผมลูกเปิดนี่เป็นจุดเด่นมากๆครับ เปิดแม่นมาก แล้วก็เกมรับก็ลงมาช่วยได้ดีด้วยนะครับ ส่วนตัวปั้นเกมตัวทำเกมครับเป็นเลโอเนลเมสซี่105นะครับ มาในสไตล์ Creative Playmaker เมสซี่นี่เกมรุกดีครับ มีความคล่องตัวไปเองได้ แล้วก็ยิงไกลดีจบเองได้นะครับผม ถือว่าครบเครื่องเลยครับกลางรุกอย่างเลโอเนลเมสซี่ครับ ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าครับผมใช้เป็นลุมมินิเก้นะครับผมสไตล์ striker นะครับ คอยวิ่งทำช่องสอดส่องการทำประตูครับ ลูกกลางอากาศก็หม่งได้ดีด้วยครับลุมมินิเก้ร่างนี้ แผนนี้นะครับแดนกลางสามารถปรับเป็น DMF ได้ 3 ตำแหน่งเลยนะครับ เวลาบอลนำขาดขาดนี่สามารถเล่นเกมรับได้ดีด้วยนะครับผม DMF 3 ตัวครับ แล้วก็กลางตัวรุกครับสามารถปรับเป็น CMF ได้นะครับ เพื่อการคุมจังหวะนะผมไม่บุกมากเกินไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นแผนที่บุกดีรับแน่นครบเครื่องอีกแผนหนึ่งครับ การทำเกมหลักๆของแผนนี้ก็คือออกข้างนะผมตัวริมเส้นนี่จะว่างมากๆครับโดยเฉพาะเทนอเล็กซานเดอร์โนครับจะอยู่ชิดเส้นแล้วก็คอย cross เข้ามาให้กับลูมินิเก้ได้จบสกอร์บ่อยๆเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการแนะนำการจัดแผนทีเด็ดนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรมีคำถามตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ